สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ CounterSide ทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นคลิปป้ายยานะครับผมสำหรับตัวละคร spancer นะครับที่ตอนนี้ผมทำคลิปเนี่ยคือวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ นี่เป็นตัวละครที่ผมแนะนำเพื่อนๆให้เปิดมากๆเลยนะครับเพราะว่าความสามารถของ spancer นะครับเป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อ buff ให้ทีมโจมตี Corrupt แรงขึ้นนั่นเองนะครับซึ่ง Corrupt เนี่ยจะเป็นบอสหลักๆในเกมนี้เยอะมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบอส raid นะครับบอสยักษ์ britra บอสกิลบอสกิลหนอนนะครับก็ล้วนแต่เป็น Corrupt ทั้งนั้นเลยนะไหนจะบอส raid คาเคนอีกนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยความสามารถของเขาคือเขาสามารถที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ เพื่อนรอบๆข้างได้นั่นเองนะครับผมให้โจมตี Corrupt ได้แรงขึ้นจาก buff ที่โจมตี Corrupt แรงแบบมหาศาลนะครับแล้วก็ตัวละครนี้เนี่ยจะยืนไกลมากๆนะครับผมระยะการยืนพอๆกับชินัตสึหรือว่าซอยุนเลยนั่นเองนะครับเท่ากับว่าเขาสามารถเอาไปลงบอสได้หลายตัวมากๆนะครับอย่างเช่นบอส britra หรือว่าบอสไทแลนกิกัสนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้ลงได้เลยนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในระยะที่ปลอดภัยพอดีจะไม่โดนทุบตายนะครับซึ่งผมเนี่ยใช้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ roll เลยนะครับในการเปิดน้อง spancer คือมีเท่าไหร่ผมทุ่มหมดเลยนะครับเพราะตัวละครนี้อยากได้มานานแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครที่ buff Corrupt เนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมมาดูที่ความสามารถกันนะครับ passive ก็คือโจมตีศัตรูประเภท Corrupt แรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ความสามารถติดตัวนะครับแล้วก็จะมี anti Corrupt ของตัวเองนะครับผมบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือยิง Corrupt แรงนะครับและนี่คือ skill special นะครับซึ่งมันยาวมากๆเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับโดยที่น้อง spancer นะครับจะมอบ buff ให้กับเพื่อนๆรอบตัวนะครับให้พวกเขาโจมตี Corrupt ได้แรงขึ้นนั่นเองเป็นเวลา สิบสอง วินาทีนะครับแต่ว่า buff นี้จะไม่ได้มอบให้กับ spancer เองนะครับให้กับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับโดยที่ buff จะมีอยู่ สาม ระดับด้วยกันนะครับโดยที่จะขึ้นอยู่กับว่า spancer ได้เก็บ artifact ตัวไหนมานะครับมันเก็บอัตโนมัตินะครับอันนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมากโดยที่จะมีตั้งแต่ buff โจมตี Corrupt แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่วันนี้มันจะสุ่มนะครับว่าตอนนั้น spancer จะให้ buff อะไรนะครับ และ เวลาอัพตัน level ห้านะครับผม จะทำให้ถ้าหากว่า spancer buff ให้กับทหารนะครับ จะเพิ่มผลของ buff นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมหรือว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าได้ Red Wave นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นโบนัสสำหรับถ้ามีทหารอยู่ในทีมนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดู skill passive อีกอันหนึ่งนะครับผม skill passive อีกอันหนึ่งเนี่ย ถ้า spancer ใช้ skill Special Attack ครบ สาม ครั้งนะครับจะการันตีได้ Red Wave หรือว่า buff ขั้นสูงสุดนั่นเองนะครับโดยที่จะมีผลเพิ่มเติมคือจะลดพลังโจมตีและค่าป้องกันของศัตรูที่เป็น Corrupt ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆจนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาทีนะครับอัพขึ้น level ห้านะครับผมอันนี้ก็จะ ลด damage ที่ได้รับจาก Corrupt ลงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าให้เพื่อนด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะไม่ได้บอกไว้ก็ไม่น่าจะให้นะครับ เพราะถ้าให้ก็คงจะบอก to ally to ally ไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็คุณผู้ชมเห็น skill แล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อจัดการกับทีม Corrupt เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับผม คือตอนนี้บอสมันไม่ใช่พวก Corrupt ซะด้วยสิ ผมจะไปลงอะไรให้ดูดีเนี่ยอย่างยกตัวอย่างอย่างบอสไทแลนด์กิกัสตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าเราเอา spancer มาใส่เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่เหมาะดีมากๆเลย เดี๋ยวลองลงซ้อมให้ดูนะครับ นี่นะครับ อย่างบอสตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสที่เป็น Corrupt ด้วยนะครับ spancer มาแล้ว การที่เราลง spancer ไว้นะครับผม มันจะเป็นการช่วย buff สมาชิกทั้งทีมนะครับผมให้โจมตีบอสได้แรงขึ้น เพราะว่าบอสเป็น Corrupt ไง นั่นแหละครับ ผมเลยบอกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ควรเปิดมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วย boost damage ได้ดีมากๆ กรณีเราสู้กับบอสที่เป็น Corrupt นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Battle Static กันนะครับ ว่าเราทำ damage ไปกี่เปอร์เซ็นต์ เราทำ damage ไป ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะลองลงอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่มีน้อง spancer นะครับ คุณผู้ชมมาดูกันว่าเราจะได้ ห้าสิบเอ็ด หรือเปล่า
잠시 전선을 이탈하겠 습니 다.
นี่จบบอสแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ ลงไปเป็น สี่สิบหกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าหายไปเยอะเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่ามีความต่างพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าการที่เราใส่ spancer มาเนี่ยช่วยเพิ่ม damage ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับผม
가볼 까?
คือมันทำให้แบบจัดการกับพวกบอส Corrupt ได้ดีมากขึ้นนะครับ จริงๆผมอยากจะลองลง britra ให้ดูนะ แต่ว่ามันไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็เลยลองให้ลงให้ดูไม่ได้นะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ spancer จะต้องใส่เซต Haste นะครับผมเพื่อรี cooldown ไวๆนะครับ เพราะเราต้องการที่จะวน skill buff ของเขาให้บ่อยๆเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ในจะ passive อันที่สองนะครับ เมื่อเราใช้ skill ครบสามครั้งจะเป็นการการันตี Red Wave นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะได้ buff โหดขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่เป็น Haste นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมยังใส่เซตมั่วๆอยู่นะครับ คือเอามาใส่ให้มันครบๆก่อนนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ spancer นะครับ ยังไงก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ หก วันอย่างที่ผมบอกนะครับ อย่าพลาดนะครับตัวละครนี้ได้มานี่เอาไปลงเล่นได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับ เวลาเราไปสู้กับศัตรูที่เป็น Corrupt นะครับ ยังไงก็นี่เชียร์มากๆเลยนะถึงขั้นทำคลิปมาป้ายยาคุณผู้ชมเลยนะครับ ถ้าใครที่เหลือเพชรเหลืออะไรนะครับก็อย่าพลาดตัวละครนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนี่ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
맞 아. 이면 세계에서 아티팩트를 반출하는 건 불법이지. 그래서 아티팩트가 비싼 거야.